ขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
แกรู้ไหมเอกสารเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่
แล้วพี่โยนไก่ผมทิ้งเงี้ยแล้วแม่ผมจะกินอะไร
ก็ไม่ต้องกินสิ อย่างแกเหมาะที่จะกินหญ้าว่ะ
เร็วๆสิแกเดี๋ยวคุณอาร์ตเขาก็รอนานหรอก
รู้แล้วน่ะ
วันเนี้ยเรามีเซ็นสัญญาโปรเจกต์ใหญ่กับบริษัทมานั่งดูแชนแนล เราต้องทำให้ผู้บริหารน่ะประทับใจในตัวเราให้ได้ งานเนี้ย เราจะปล่อยให้หลุดมือเราสองคนไม่ได้นะ
แน่นอนอยู่ละ ถ้าโปรเจกต์ใหญ่ครั้งเนี้ยถูกเซ็นสัญญาแล้วก็ เราสองคนรวยแน่ๆ นี่ ทำไมไม่ดูทางฮะ แกไม่เห็นเหรอว่าฉันสองคนเดินมาอยู่เนี่ย
ใช่ อะไรกันเนี่ยสกปรกก็สกปรก เหม็นก็เหม็นเสื้อผ้าฉันติดเชื้อโรคไปหมดแล้วมั้ง
ผมขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
ขอโทษขอโทษแล้วมันหายไหม แกรู้ไหม เอกสารเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่
ผมไม่รู้หรอกครับ แต่ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับ
แกไม่รู้ แล้วแกจะมาเดินชนทำไม
พี่ขอร้องละครับอย่าเหยียบไก่แม่ผม พี่ครับ
เหยียบเลยดาว เหยียบให้เละเลยนะ
พี่
ใครใช้ให้มันมาทำให้เราเสียเวลา
พี่ครับ ทำไมพี่ทำอย่างเงี้ย พี่รู้ไหมกว่าผมจะซื้อไก่มา2 ชิ้นเนี่ยมันลำบากแค่ไหน
ฉันไม่รู้หรอก นั่นมันก็เรื่องของแก แต่จะว่าไป แกมันก็เป็นแค่คนคุยขยะ เก็บเศษขวดขาย จะซื้อไก่ทอดแค่นี้ก็คงยากอยู่หรอก กระจอกว่ะ
เอาอย่างนี้ละกัน เสียดายมากใช่ไหม เดี๋ยวฉันอะปัดฝุ่นให้
พี่สองคนเหยียบไก่ผมไม่คิดจะขอโทษผมหน่อยเหรอครับ
ขอโทษ ขอโทษทำไม พวกเราไม่ผิด แกนั่นแหละที่เดินมาชนพวกเรา แกรู้ไหม เอกสารเนี้ยมีมูลค่าพันล้าน ถ้าเกิดพวกฉันไปไม่ทัน มันก็คือความผิดของแกนั่นแหละ กระจอกว่ะ ในไก่มันก็เปื้อนแล้วอ่ะ ก็โยนทิ้งไปซะ
พี่ แล้วพี่โยนไก่ผมทิ้งเงี้ยแล้วแม่ผมจะกินอะไร
ก็ไม่ต้องกินสิ อย่างแกเหมาะที่จะกินหญ้าว่ะ
มีอะไรกันหรือเปล่าครับน้อง
คือ ผู้หญิงสองคนเนี้ยเดินมาชนผม แถมยัง เหยียบไก่ผม เอาไก่ผมโยนทิ้งอีก แล้วไม่ขอโทษผมสักคำเลยครับ
อ้าว ทำไมพวกคุณสองคนทำแบบนี้ล่ะครับ
แล้วแกมาเสือกอะไรด้วย
แล้วแกเป็นใคร มายุ่งทำไม อย่างแกเนี่ย จะเกี่ยวอะไรกับมันด้วย
ผมก็ไม่ได้เป็นใครหรอก ผมก็แค่พลเมืองดีคนหนึ่งที่เดินผ่านมา พอดีเห็นพวกคุณสองคนน่ะ กำลังรังแกคนที่ไม่มีทางสู้ พวกคุณมันก็แค่อันธพาล
โถโถโถ พ่อพลเมืองดี อยากจะเป็นฮีโร่นักหรอ แล้วคนเก็บขยะสกปรกเนี่ยมันเป็นญาติแกหรือไง ถึงอยากจะไปช่วยมันอะ
พอเถอะนุ้ย อย่าไปคุยกับไอ้พวกเก็บขยะสกปรกพวกนี้เลย เราไปนำเสนอโปรเจกต์ใหญ่ให้ท่านประธานมานั่งดู channel ดีกว่า
ไปเหอะโคตรเสียเวลาเลย
เดี๋ยวก่อน
มีอะไรเหรอคะพ่อพลเมืองดี
เมื่อกี้พวกคุณสองคน บอกว่าจะไปคุยโปรเจกต์กับใครนะ
กับท่านประธานบริษัทมานั่งดูแชนแนลไง โปรเจกต์ใหญ่ด้วยนะ พวกแกคงไม่มีโอกาส ได้คุยโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้หรอก
เดี๋ยวพวกคุณก็รู้
เฮ้ยดาว ท่านประธานโทรมา ฮะ ท่านประธาน
ทีนี้คุณรู้หรือยัง ว่าคนที่พวกคุณดูถูกเมื่อกี้ เป็นใคร
ดาวรีบขอโทษท่านประธานสิ
ขอโทษค่ะ
ไหน เมื่อกี้พวกคุณสองคนบอกว่าจะเอาโปรเจกต์ไปนำเสนอผม ผมขอดูโปรเจกต์หน่อยสิ
นี่ค่ะ
เนี่ยเหรอ ผลงานก็แย่ คนก็แย่ ไม่ผ่าน ไปเถอะน้อง เดี๋ยวพี่พาไปซื้อไก่ให้ใหม่
ครับผม